ผมไม่ทายเล่นๆคันนี้เป็นเวฟ110ปีไหนไทย LED ครับน้องๆเฮ้ย
มันเหมือนจรวดครับ
ใช่ไหม
จรวดทางเรียบครับ
คิดเหมือนพี่เลยป่ะพี่ภูมิป่ะเฮ้ย ท้ายมันเหมือนจรวดครับผมก็เลยเป็นแปลงเป็น LED พันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
มันหล่อจริงนะพี่ภูมิ
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับผมแหมแว่นตานี่ไม่ได้ออกคลิปมาหลายคลิปมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมโครงไก่ลูกผสมอะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปชมครับน้องๆแต่ก่อนอื่นนะครับผมตอนนี้เราอยู่สถานที่ปิดนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผม มันสามารถเป็นรอบจัดได้ครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยเอาเลยแบบคลิปนี้คือเต็มกราฟแน่นอนคุณผู้ชมไปดูนี่ โอ้โหอยู่กับโครงไก่อีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ แม่ อ่ะ ดูด้วยตาเปล่านะครับ ผมไม่ทายเล่นๆคันนี้เป็นเวฟ110ปีไหน ตัวไหน อ่ะ จับเวลา5วิ2 3 4 5หมดเวลาพวกมึงตอบไม่ถูก <laughs> สวัสดีครับเจ้าของรถ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อภูมิครับ
พี่ภูมินะครับผมพาลืมแจดอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ภูมิครับคำถามแรกเลยครับพี่ภูมิ
ครับ
คันนี้ขี่ล่าสุด ตอนไหน
เมื่อวานครับ
เมื่อวาน
ครับ
<laughs> ไปไหนมา
ทำเสร็จเมื่อวาน ไปท้ายเขื่อนครับ
ท้ายเขื่อนมีเหตุการณ์อะไรที่มันๆไหม
เกือบใส่กับฟุตบาทครับ
<laughs> เฮ้ย มันหาเรื่องเหรอวะ
ไม่ออกชิงไฟแดงครับ <laughs>
<laughs> มีชิงไฟแดงเป็นไงครับเกือบใส่ทำไมได้ใส่กับฟุตบาทอ่ะ
ไอ้มันรอบมันเกินนะครับ เอาลงคอพับเลยครับ
เฮ้ย เยาว่าหนามันลอย
แม่นครับ
อีหลีบ่
แม่นครับ
เฮ้ยขี่ตัวไอ้วะเนี่ย
บ่ครับบ่ครับ
เกียร์ไหนเนี่ยหน้าลอยเนี่ย
เกียร์สองครับ
เออแล้วพอล้อหน้ามันลงพื้นปุ๊บเป็นไง
มันพับครับ
มันพับเหรอ
ครับสะบัด
ทำให้รถอ๋อสะบัด
ครับ
โอ้เฮ้ย มีระยะยุบไหมเนี่ยคันเนี้ย
มีครับ
เฮ้ยยุบกดให้ดูหน่อยกดให้ดูหน่อย กดให้ดูหน่อย เฮ้ยมันก็มีนี่หว่ามันสะบัดได้ไงวะพี่ภูมิ
ยังบ่ต่ำเลยอะ
เอ
เหลือหลายอยู่เดะ
อคันนี้ตัดแผงคอไหมพี่ภูมิ
ตัดอยู่อ้าย
ตัดอยู่ใช่ไหมมาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆพี่ภูมิมาเนี่ย คันนี้ตัดแผงคอเรียบร้อยนะครับผมนะสเต็ปรถหน้าเป็นไงพี่ภูมิคันนี้
ไม่ได้ดูครับเหลือระยะยุบประมาณ2ข้อครับ
ไม่ได้ดูนึกไม่ ประมาณ2ข้ออ๋อก็ประมาณนี้เดี๋ยว
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อประมาณ2ข้อ เออมันก็มีแล้วเราได้เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ไหม
ไม่เลยครับ ไอ้มาจากพี่ก๊อตเลยครับ
อ๋ออะไรจากพี่ก๊อตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่าบอกว่าที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยของพี่ก๊อตหมดเลยนะ
ใช่ครับ ดุมหน้าก็สี 2K ครับ
เออสั่งกับพี่ก๊อตได้นะครับแต่ว่าใครอยู่ขอนแก่นอยากได้ของที่เหมือนแบบเป็นอะไรของพี่ก๊อตอะมาสั่งกับผมได้นะครับผมก็พอมีนะครับผมก็สั่งกับพี่ก๊อตมาเหมือนกัน
Can I get a
ติดต่อได้นะครับผมนะก๊อตอะไรแต่งก็ดีนะครับผมช่างฟี่อะไรแต่งก็ดีนะครับผมช่างฟี่นี่ก็ของพี่ฟี่สีพ่นไฟเองนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะอะไหล่สีน้ำเงินที่ทุกคนเห็นนี้ก็จะเป็นจากก๊อตอะไรแต่งนะครับผมคันนี้เหลือระยะยุบเยอะมาก2ข้อ ตัดแผงคอเรียบร้อยโช้คก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มไม่ถือกับว่า ไม่ถือว่ามันนิ่มจนเกินไปเนาะภูมิเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว ทำไมมันสะบัดวะเวลาล้อหน้ามันแบบ มันลงมาอีกอย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันก็กระแทกพื้นพอกระแทกพื้นหน้ามันไม่ได้ตรงอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยพับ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 
ใช่ครับ
ถือว่า
แม่นครับเกือบใส่
มันแห้งเกินอะนะ
แม่นครับ
โอ้ยเขาชีวาคิงเฮ้ย เฉลยหน่อยพี่ภูมิคันนี้มัน110ตัวไหนครับ
ตัว 2012 ครับ
12
ตัว S4 ตัวแรกท่อรอดครับ
อ๋อ เป็น S4 ตัวแรกที่เป็นท่อลอดอยู่
ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็น S3 ก็จะเป็นเนี่ยตัวบังลมนี้
ใช่ครับ
แล้วเป็นท่อลอด
ใช่ครับ
แล้วเอ้ยเดี๋ยว S4 แล้วเอ้ยเองใส่บังลม S3 เดี๋ยวหมอเดี๋ยว บังลม S3 นะครับคุณผู้ชมฮะบังลม S3 นะมึงจำดีๆนะมึงจำดีๆแล้วมึงมาดูตรงนี้ครับท้าย LED ครับน้องๆเฮ้ยพี่ภูมิ
ครับ
นึกไงได้ใส่ท้าย LED วะ
มันเหมือนจรวดครับ
ใช่ไหม
จรวดทางเรียบครับ
คิดเหมือนพี่เลยป่ะพี่ภูมิป่ะเฮ้ย ท้ายมันเหมือนจรวดครับมันหล่อจริงนะพี่ภูมิเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ เฮ้ยท้ายหล่อจริงว่ะแล้วพอไปผนวกกับแบบว่าบังลม S3 มันก็หล่อดีนะเฮ้ยมันดูเพียวดีเนาะ
ครับ
เวลาหมอบท่าไหนพี่ภูมิโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม ขอท่าหมอบนะ
ไม่ตัวขับครับ
ฮะ ไอ้ปกติเอาเวลาพี่ภูมิหมอบขี่เล่นนะเอา
หมอบขี่เล่นก็
ท่าไหนอ่ะ หรือหมอบธรรมดาปกตินี่ล่ะ
หมอบอย่างนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นตัวขับล่ะเท้าเหยียบบังลมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้ครับ
อ๋อเฮ้ย พี่ถามหรือยังวะคิดไงใส่บังลม S3 วะ
มันเพียวดีครับ
อ๋อมันเพียวดีที่เขาบอกว่ามันเพียวดีเพราะว่ามันเพียวดีก็เลยใส่บังลม S3
เหมือนบีบบังลมเนี่ย
อ๋อเหมือนบีบแบบ ที่เราไม่ต้องบีบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
เวลาใส่ไอ้บังลมมันจะกดลงมานิดนึงครับ
เฮ้ย หัวล่ะหัว S4 ไหมเนี่ย
หัว S4 ครับ
หัว S4 บังลม S3 ท้าย LED สมชื่อลูกผสมของมันว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะสเต็ปเครื่องเป็นไงครับพี่ภูมิครับคันนี้
53ครับ
53นะครับผมล่างเดิมนะฮะ ปาดภูมิ สภาพเครื่องแม่หัวหน้า คือจ้างแบบว่าพี่น้อง รถบ่ได้ขี่ประมาณแบบ 4-5 ปีจังซี่นะด็อกเตอร์ แล้วน็อตแบบน็อตคอยหัวเทียนนะครับผมแบบน็อตไล่เบานะครับผมนะนี่เชียโดตัวเดียว
บิดออกครับ <laughs> แม่นครับ
<laughs> มันดีดออกแต่
บิดออกครับ
อ๋อเจ๊ เฮ้ยมันขี่ได้ไหมเนี่ย
ขี่ได้ครับ
ทุกคนดูสภาพ ขี้เกลือขึ้นเลยนะพี่ภูมินะ
จอดนานครับ
จอดนานเหรอ ก็คือขี่ล่าสุดเมื่อวานแต่ก่อนเมื่อวานก็คือ
จอดเก็บไว้บ้านครับ
กี่เดือน
ประมาณ 4-5 เดือนครับยกเครื่องลงพร้อมครับ
วายุวะ พาลุ่มพาลุ่มพูดไหนเนาะพาลุ่มพาลุ่มโอ้หมอภูมินี่เองวะ
แต่กี้เฮ็ดหลายทรงครับ
ห่างหายไปนาน อะไรนะ
เฮ็ดหลายทรงครับ
เหรอ คิดว่าจะจบอยู่ทรงนี้ไหมหรือว่าจะไปต่ออยู่
ไปต่ออยู่ครับ
เหรอ
จะเป็นชุดสีเต็มอะไหล่น็อตเลสทั้งคันครับ
เออ อ๋อเป็นเหมือนแบบ clean อาจจะเป็นทรงเชงแบบ clean อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออแต่โครงไก่ก็เท่ดีนะเว้ยเฮ้ย
เฟี้ยวครับ
เออมันเฟี้ยวดีนะนี่แหละผมเหตุผลที่ผมทำโครงไก่นะผมนะมันเฟี้ยวดี
ใช่ครับ
เจ๋แล้ว เอออ่ะเอ้ยพี่ถามอีกคำถามหนึ่งว่ะพี่ภูมิ
ครับ
ก่อนที่จะมาโครงไก่เนี่ยเราผ่านทรงอะไรมาบ้าง
ตอนแรกเป็นทรงเชง
อืม
น้ำเงินขาวครับ
อืม
ล้อแดง แล้วก็ทรงที่สองเป็น ขาวดำล้อดำครับ
อืม
แล้วก็ทรงที่สามเป็นทรงแว้นครับ
อ๋อทรงแว้น
น้ำ ขาวดำล้อแดงครับ
เออ ก็
แล้วก็ทรงที่สี่เป็นไอ้ตัว เป็นน้ำเงินเทาชุดสีตัวไอ้ล้อแม็กครับ
เออเฮ้ยผ่านมาหลายคันหลายแบบเนาะ
ใช่ครับ
ตลอเคยแต่งหรือยัง คันเนี้ย
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ว่าจะแต่งคันอยู่บ้านครับ
อ๋อมันก็เออไปอีกคันนึงไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เล่นแค่แว้นกับเชงก็พอ
ใช่ครับ
เออเฮ้ยอ่ะวิธีแบบงบประหยัดนะครับสำหรับใครที่จะใส่ท้าย LED นะครับผมนะไม่ต้องทำ อะไรมากมายเลยทุกคน คือเคเบิลท้ายรัดก็จบเลยใช่ไหมพี่ภูมิ
ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เฟรมเต็มครับ มันเลยรัดได้
อืม ใช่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 หรือว่าถ้าจะให้เนียนถ้าจะแบบยึดดีๆนะก็ต่อเหล็กรูเหมือนรถเฉาก๊วยนะครับผมต่อเหล็กรูมาแล้วก็ใส่กิ๊บตัวเมียเข้าไปนะครับเพื่อที่จะขันน็อตง่ายนะครับเผื่อแบบว่าบางคนอ่ะใส่เฟรมเต็มอะไรอย่างงี้ไงมันก็สามารถขันน็อตได้ง่ายสะดวกนะครับไม่ต้องเอามือไปลองอย่างงี้โอ้ยลำบากเชยนะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกว่าเป็น S เอ้ย เออพี่อยากรู้ว่ะพี่ภูมิ
ครับ
S4 ตัวแรกมันอยู่บล็อกเดียวกันกับ S3 ไหม
ไม่ครับ ตัวใหม่เลยครับ แต่ว่าตรงโครงมันจะไม่ใช่
เหรอ
ตัว S4
อ๋อเหรอเปิดใต้เบาะให้ดูหน่อยได้ไหม ก็คือไอ้ U-box ตัวนี้เป็นของตัว S4 เลย
ครับ แต่ว่าตรงโครงมันจะเป็นตัวยึดท่อครับ
อ๋อเป็น U-box ใหญ่
มันไม่ใช่
ไหนวะ
เหมือน S4 ครับ
ใส่วะ
ตัวยึดท่อด้านล่างครับ
ใส่วะ
โอ้อันนี้ครับ
หูมองไหนวะภูมิ
ยื่นออกมานี่ครับ
อ๋อเตี๋ย
นี่ครับ
อ๋อมันคือหูอะไรวะพี่ภูมิ
โอ้ยึดคอท่อครับ
หูจะ <laughs> อ๋อมันเป็นท่อรอดนี่หว่าเออจริงด้วย
ท่อรอดครับ
เขาว่าตัดออกวะบ่ได้ใส่งานออกมั้ง
ว่าเอาไว้ยังสี่ละครับ
<laughs> เออเอาพี่ภูมิคำถามต่อมาพี่ภูมิพี่อยากจะถามก่อนจะไปช่วงหลังแล้วก็ปิดคลิปนะครับพี่ภูมิไม่ใส่ตัวครอบปั๊มติ๊กแล้วใส่ทางเดิมแบบนี้ใส่เบาะบางแบบนี้ เคยปั๊มติ๊กหักไหม
อันนี้เคยอยู่ครับก
หลักฐานครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่ใส่ตัวครอบใช่ไหม
ครับตอนแรกซื้อมาเอาไว้ถิ่มอยู่บ้านครับ
พอนั่ง เออ
มันใส่บ่ได้ครับแรงดันบ่ถึง
อ๋อเหรอ
ใส่อันนี้ครับ
อันนี้ที่เราพอกไว้ก็คือมันหัก
แม่นครับเอามึกปากกายัดใส่ครับ
เกิดเหตุ มึกปากกายัดใส่
เนี่ยซับซ้อนครับใส่อยู่บ่มีเนียมครับตอนนั้น
มึกปากกายัดใส่เห็นหยังวะ
ยัดใส่ข้างในนี่แหละครับ
เออ
แล้วหูมันสิน้อยแรงดันมันหลายกว่าเก่าครับ
เชด มีประโยชน์ครับพี่ภูมิฮะโอ้โห
สุดยอดครับ
เฮ้ยจีเนียจัดว่ะเฮ้ยใช้ปากกาเป็นประโยชน์มากอ่ะ เออเฮ้ยเอาเรื่องว่ะแต่เคยหักมาแล้วเพราะว่าเรานั่งทับ ถูกไหม
บ่ครับตอนแรกนั่งหน้าครับเตะซองมันเลยดึงไปหลังครับ
เออ
มันเลย
อ๋อเออปกติวัยรุ่นโครงไก่เขาจะนั่งกันปลายเบาะ ตรงนี้เออเอาชุดหลังเฮ้ยพี่ลืมถามชุดล้ออะไรนี่โชว์ล้อเขาหน่อยเอสตองนะฮะทรง
แม่นครับ
MT Series 7นะครับผมนะ
ครับ
นี่ใช้มานานหรือยังตัวเนี้ย
เพิ่งขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ
โอ้โห สภาพละสภาพใหม่ๆแสดงว่าชุดล้อดุมย่อโช้คหลังเนี่ย
ใหม่หมดครับ
สวิงอาร์มเนี่ย ไม่เหมือนเลยตัวเนี่ย
แม่นครับ
โอ้โห เฮ้ยแต่ทรง MT นะทุกคนใส่ยางเบอร์45 90 80 เนี่ย
80 ครับ
อ๋อหล่อเลยนะเนี่ย หล่อเลยนะครับผมนะ
ไม่ต้องงัดด้วยครับ
หล่อจริง ฮะ
บีบเข้าเลยครับ
บีบเข้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอเราสามารถแบบเอามือกดยางเข้าไปในวงล้อได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้ยสบายเลยเหรอ
มันขอบ 1.1 ครับ
อ๋อมันเป็นขอบล้อแข่งเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหราคาก็ตามอย่างที่ว่าแหละมันเป็นล้อแข่งราคาก็ต้องเอาเรื่องนิดนึงรุ่นไหนเนี่ย
รุ่นแรกเลยครับ
เฮ้ยทำไมเองไม่เปลี่ยน
ออกมาป้ายแรกๆเลยครับ
ทำไมเองไม่เปลี่ยนท่อวะ
ไอ้มันวิ่งดีกว่ารุ่นใหม่อยู่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ตัวนี้ วิ่งดีแล้ว
ใช่ครับ
โอเคกับรถเราแล้ว
ใช่ครับ
ต้องว่าอย่างนี้ใช่ไหมฟังเสียงหน่อยครับรอบตัดเลยนะพี่ภูมินะ
ครับ
สองทีสองทีพอ ตีบอน้ออีพอข่อย เฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเค เดาได้เลยว่าเป็น53กล่องเดิม
กล้องเดิมแต่คนละรหัสครับ
อ๋อมันมีรหัสโอเคโอเคโอเครู้เรื่องเรารู้กันโอเคครับ
ครับ
พี่ภูมิขอบคุณมากครับพี่ภูมิครับวัยรุ่นโครงไก่จากพาลูมนะครับผมนะเวฟ110i ลูกผสม
ลาไปก่อนครับ
เอ้ยปิดคลิปไปด้วยว่ะของแท้ <laughs> แก้ววัยรุ่นโครงไก่ครับน้องๆใครๆก็รู้จัก
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
แก้ว